ฤกษ์มงคลคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ สามถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันไหนบ้าง กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะ เผื่อคุณจะนำไปใช้เรื่องของการเปิดกิจการใหม่ เปิดร้านใหม่ เปิดสาขาใหม่ เปิดเพจใหม่ ออกรถใหม่ ทำบุญบ้าน หรือนัดหมายการประชุมสำคัญสำคัญ รวมไปถึงการสอบการแข่งขันอะไรก็ตามที่คุณสามารถกำหนดวันได้ด้วยตัวคุณเอง จะได้เลือกเอาแต่วันดีๆเหล่านี้ไปใช้สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะ วันดีๆสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ก็มีตั้งแต่วันที่ สาม ห้า หก แปด เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้าวันเลยนะ สัปดาห์หนึ่ง สาม ห้า หก แปด เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม ห้า หก แปด เก้า ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ